ช่วงวันจันทร์วันนี้นะคะไปดูทะเลจะนะที่จังหวัดสงขลาค่ะที่กลับมาอุดมสมบูรณ์อีกครั้งหนึ่งเพราะว่าได้รับความร่วมมือร่วมใจจากคนในชุมชนที่ช่วยกันดูแลรักษาทรัพยากรค่ะติดตามรายงานจากนักข่าวพลเมืองศูนย์เรียนรู้วิถีธรรมชาติเพื่อชุมชนค่ะ
นี่คือทะเลจะนะ จังหวัดสงขลา ที่ป้า ม้า และหลายคนทำมาหากิน ป้าบอกว่าโบเราอยู่กับทะเล หาปลาเลี้ยงคนทั้งสงขลามาตั้งแต่รุ่นป้าแก มะแก เพราะชีวิตที่อยู่กับทะเล และเห็นความเปลี่ยนแปลงของเทนีจึงเริ่มทำอุยำหรือปะการังเทียม เพื่อเป็นแหล่งอนุบาลสัตว์น้ำ รวมถึงช่วยกันสอดส่องดูแลไม่ให้ใครมาทำอะไรให้เสียหาย
มันก็สมบูรณ์แล้วเพราะว่าโยโย่กลางเรือ ประมงพาณิชย์เขาเข้ามาหากินครับ ก็เลยว่าเม็ดของที่ว่าเดี๋ยวเราหากันนั้นเราต้องไปหาหากินกันข้างนอก เราไปหากินข้างนอกก็ ทำทำหนึ่งนึกขึ้นว่าเอ๊ะไม่รู้ยี่ปั๊มกันมันคือว่า ก็เลยว่า คิดกันเราปักปัวกันหลายๆคนก็ทำปากการังเทียมกัน ก็เลยว่าอะไรแกว่ามันก็ พอได้ว่า มี ของหากินอุดมสมบูรณ์แล้วที่
ฉันได้ยินป้าบอกว่าที่ผู้ใหญ่ยังคงทำหน้าที่ ในการอนุรักษ์และฟื้นฟูทะเลจะนะให้สมบูรณ์ยิ่งยิ่งขึ้น นอกจากกำลังช่วยกันฟื้นฟูแล้ว ชาวบ้านหลายๆหมู่บ้านกำลังช่วยกันจดบันทึกข้อมูล มาเป็นหนังสือให้พวกเราได้รู้ว่า ทะเลจะนะบริเวณสวนกุ้งมีปลาอะไรบ้าง มีปู มีกุ้งที่ทำรายได้ และเลี้ยงโบเราได้ขนาดไหน
เลคือชีวิตของเราแล้วก็ เลเป็นสิ่งสมบูรณ์ทำให้ปลามาอยู่เยอะๆแล้วก็ทำให้เรามีกินมีรายได้ได้ออกเรือไปโน่นไปนี่
ผมชอบทำ หอ เล
ได้ได้ปลา เอามาย่างเล่นกันนะ แล้วต่อไปต้องจะเรียกว่าเป็นงาน สุจริตสบาย
วันเดย์ทะเลจะนะบางพื้นที่กลับมาอุดมสมบูรณ์อีกครั้ง ถึงว่าชายหาดบางแห่งจะเกิดการกัดเซาะจากการสร้างเขื่อนกันเขื่อนกันทรายบางก็ตาม สิ่งที่ปะมาทำให้เราเห็นถึงความพยายามและความร่วมมือกันของผู้ใหญ่ ที่เห็นคุณค่าของทะเลพื้นนี้ทำให้ฉันรู้สึกว่าถึงฉันเป็นเด็กฉันก็ช่วยผู้ใหญ่ได้เช่นกัน ความจริงแล้วทะเลไม่ได้เป็นของคนที่ใดที่หนึ่ง แต่ทะเลเป็นของเราทุกคน เด็กหญิงพัชรีรัตน์ เสือสุภัย นักข่าวพลเมืองศูนย์เรียนรู้วิถีธรรมชาติเพื่อชุมชน รายงาน